สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำน้ำจิ้มส้มเจืองสูตรคนตรัง ไว้กินกับติ่มซำ ใครที่เคยมาทานติ่มซำตอนเช้าที่ตรัง เห็นน้ำจิ้มสีส้มๆนั่นแหละค่ะ คือน้ำจิ้มส้มเจือง คนตรังจะนิยมทานกับติ่มซำตอนเช้ากัน ทำง่ายและอร่อยมากด้วยค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลย ก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมกันก่อน อย่างแรกคือน้ำตาลทรายขาว น้ำมะขาม ส้มเจือง สำหรับส้มเจืองหาซื้อได้ตามตลาดสดทั่วไปค่ะ ส่วนมากแม่ค้าคนจีนเขาจะรู้จักค่ะ ต่อไปรสดี เกลือ พริกกับกระเทียมปั่นให้ละเอียดค่ะ สำหรับใครที่จะทำให้เด็กกินด้วย พริกไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ให้เราใส่ส่วนผสมทั้งหมดรวมกัน ก็จะมี ส้มเจือง น้ำมะขาม น้ำตาลทราย รสดี เกลือ และพริกกับกระเทียม คนให้เข้ากัน เปิดไฟใช้ไฟกลางในการเคี่ยว เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนน้ำจิ้มเดือด แนะนำสำหรับน้ำมะขาม เวลาเราจะใส่ให้เราทยอยใส่และชิมนะคะ เพราะมะขามอาจจะมีความเปรี้ยวมากน้อยไม่เหมือนกันค่ะ ชิมรสชาติให้น้ำจิ้มออกเปรี้ยวหวานกลมกล่อม ชอบแบบไหนก็สามารถปรุงเพิ่มได้เลยค่ะ น้ำจิ้มก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จะข้นๆ ส่วนใครที่อยากให้น้ำจิ้มเหลวกว่านี้ ก็สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟพักให้เย็นค่ะ เมื่อน้ำจิ้มเย็นแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ข้นๆ หลังจากนั้นก็นำใส่กระปุกที่มีฝาปิดเก็บแช่ไว้ในตู้เย็น สามารถเก็บไว้ทานได้เป็นเดือนๆเลยนะคะ ลองไปทำกันดูจ้า